แต่เมื่อกี้หูกูแทบแตกเลย
เราจะต้องเก็บวิญญาณผีเสื้อ
แล้วเอาจริงนะเมื่อกี้
จริงเหรอ
คือเราต้องแก้ยังไงเราต้องเดินแล้วมองจ้องตาตัวไหนวะ
ใช่
โอเคโอเค stamina หลอดวิ่งมาแล้ว <laughs> ชะตากรรม
เราวิ่งมาแล้วอะ ไอ้เหี้ยกูเกลียดหลอดนี้ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย
ไปเรา
อะไรอะ หากุญแจแล้วก็
ต้องหาวิญญาณผีเสื้อสีดำเว้ย15
วิญญาณผีเสื้อ
เฮ้ยเหี้ยตรงนี้แม่งบอกสำหรับการจุกวิ่งหนีผี
อันทั้งหมด
เฮ้ยเอา
จริงๆ
อ๋อ 13
งี้ไหม แยกกันหา
ไม่ได้เว้ย
แยกกันหา
เรามีทางเรามีทางหนีเอ้ยหรือว่าที่ซ่อนก็คือหนึ่งห้อง
แยกกัน
ห้องที่ว่าเป็นห้องที่ผีเข้าไม่ได้อะเป็นห้องแบบห้องที่มันมีแค่ระดับตัวเราอะความสูงของตัวเราอะเออแล้วก็สองคือตู้ล็อกเกอร์เว้ย เห็นเนาะ
โอเค
ไม่รู้ครับ
กูถามจริงไอในชีวิตจริงนะมึงแอบในตู้ล็อกเกอร์มึงแอบได้จริงเหรอวะ
ใช่ดิ
แต่
ไอ้เหี้ยโดนผีทะลุตู้มาโผล่
คือแบบ
มึงไม่เคยเห็นเหรอไอ้อะไรวะพวกเกรดเด็กนักเรียนที่อเมริกาที่เขาเอาในตู้ล็อกเกอร์อะเขาก็มี
มาอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเหี้ยเลยหาเรื่องให้กูต้องตัดต่อเยอะอีกแล้วนะตี
ดีดีดีทำดีทำต่อไป
ไอ้เหี้ยแล้วตีไอ้เหี้ยนี่
เดินเดินไปเดินมาก็เปิดล็อกเกอร์ไว้ก่อนนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ๋อ
เก็บเก็บ
ผีเสื้อ
เก็บเลย
เก็บเก็บเก็บทุกคนเก็บทุกคน
อ้าวไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงเท้า
เอาเก็บตัวเดียวเหรอ
ฮะ
หายเข้าไปด้วยกัน <laughs> เข้าไปแอบดิ
เข้า
ไอ้เหี้ย
ก้าเร็ว
มาแอบ
ปิดยัง
ยัง โอเค
กูได้ยินเสียงหัวใจเต้นอะ หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
โอเคหาเปิดเลย
อ๋อไม่ใช่
เราเดินทางนี้ดีกว่า
เสียงหัวใจเต้นเสียงเราเดิน
โอ้ไอ้เหี้ย
เสียงผีเดินน่าจะเหมือน chapter เดี๋ยวมันน่าจะเหมือน Witch ไทออกมั้ง
สรุปมันมีผีใช่ไหมเนี่ยที่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ โอ้ย
วิ่งสิโอ้โหชิต
เหี้ย อู้
โอ้โหใครมีผีเสื้อ
โอ้
เดินไวมากเลยไอ้ตีหาผีเสื้อเลย
ครับ
ไอ้
รอมันอยู่จุกมันอยู่
โอเคโอเค
แต่ไม่น่ากูบ่นอ๋อ
โอ้กูว่าแล้วสถานที่น่าจูงมาก เฮ้ยมึงมาที่ไอ้ผีโง่เฮ้ยผีมันไปนู่นแล้ว
แล้วมึงจะล่อมันกลับมาทำไมล่ะโห
ไม่กล้าทำเหรอ
ไม่ผีไม่ผีมันฆ่ามึงแล้วมันไม่สนใจกูที่อยู่ข้างหลังเลยเว้ยไกด์
ได้โอ้ยเชี่ยตกใจหมดไอ้สัตว์มันมาหากูแล้วเฮ้ย
แสดงว่าตี เอาไม่เปลี่ยน pattern ด้วยเหรอ Jesus
อู้
กูสะดุ้งตัวโยกกูสะดุ้งตัวโยกเลยแต่เนี่ย
เดินมาอย่างนี้เลยเหรอ
02468
โอ้โห
โอ้มึง
มันไม่น่าจะมาหรอกมั้ง
คือมึงกระทืบเท้าซัดมือกูสั่นเลยมึงดูดิ
เออว่ะ
มึงดู
มึง
เออว่ะ
ดิเหี้ยมือสั่นเลย
เดินแรงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เออว่ะเออจริงด้วย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่นิ่งๆที่มือกู
โอ้โห โอ้โห
ไม่คือแบบ
ไอ้สัตว์
ไอ้
คือมึง
มึงคิดหน่อย <laughs> นี่
เดินแรงเกิน
นี่โรงนี่นี่โรงเรียนอีเหี้ย
เอ้ยมารยาทไอ้สัตว์มีบ้างดิอย่าหัดเดินให้เท้าเบาๆมากเออ
กูพยายามฟังเสียงผีอยู่นะไม่เนี่ยไอห้องที่มันมีป้ายอยู่ข้างหน้ามันก็เปิดได้เว้ย
งั้นเราเปิดไว้ก่อนเลยเอ้ยเจอแวน
โอ้นี่ไง
เฮ้ยกุญแจ
แกก็แย่แล้วเอ้ยมีเหรอ
กูไอการอาจจะโดนแล้วล่ะ เอาเหรอ
มันเก็บไปเลยกล้ากล้าเก็บไปเลย
กูเก็บละทางไหนวะ เปิดล็อกเกอร์ก่อนละ
ใกล้ใกล้ใกล้ทางนี้ใกล้ทางนี้ เอา
ไอ้การเข้ามาในล็อกเกอร์ผีกำลังมา
ปิดเลยปิดเลย
เหี้ย
แต่ว่ามันไม่สั่นนะ
ไม่สั่นแล้วไม่สั่นแล้วเมื่อกี้แม่งสั่นเปิดดิเปิดดิ
ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยเปิดมาผีแม่งอยู่ข้างๆแน่เลย
เฮ้ยเจอห้องเจอห้อง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเร็วๆ
ห้องเราเฮ้ยเร็ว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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าไป
โอ้ยเหี้ย เปิดทันทีสั่นทันควันไอ้สัตว์
เฮ้ยแปลว่าเหมือนแบบทุกห้องมันต้อง
โอ้เดินผ่านมันเพิ่งผ่านไปเลย
โอเคกูเก็บกุญแจแล้ว มันเป็นคีย์สองเว้ย
อ๋อคือห้อง
หายไปแล้วใช่ไหมไปเลยปะ
ยังโอเคหายไปแล้วหายไปแล้ว เฮ้ยหรือว่าเราต้องขึ้นชั้นบนวะ
เอ้ยนี่
กุญแจไปใช้ในชั้นบนแน่เลย
เรารีบขึ้นแล้วหาห้องแอบกันดีกว่า ไปเจอละไปเลยไปเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยสั่นแรงว่ะอุ้ยต้องการคีย์ต้องการกุญแจชิบหายแล้วเออ
อยู่ไหนวะโอ้โห
นี่คืออะไร
โอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห เสียงตาย
แล้ว ร้องเอก
โมกี้เมา
เอ่งเลย
โมกี้เมา
ไอ้ตี
คุย
ได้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 เดี๋ยวกูถือเอง
ไม่เดี๋ยวรอบนี้กูนำ
เอ้ยนึง
แล้วมึงจะนำก็ได้
เอาละนะตีมึง
แต่ผีมันกำลังมานะ
กูกำลังไป
จังหวะที่ผีมันผ่านหน้าห้องเรา ใช่ฮะมันเดินไปทางอื่นไปข้างบน
เอ้า Some for Africa ตาไม่นาไม่นาเอเอวากาวากาเอเออไกลมันเสีย
โอ้เชิด
โอ้โห
อีพ่อเวน
กูตีตี
ไอ้กาไปไหน ไอ้เหี้ยไอ้กูเสียวแวบ
กูมี
โอ้โหไอ้เหี้ยกูกำลังจะวากาวากาเอเอเลยยัดแต่
ไอ้เหี้ย
ไอตี
เมื่อกี้กูหลบ
ว่า
มึงไม่ใช่พ่อกู
เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮีย
พ่อเหี้ยทำกับลูกอย่างงี้วะ
พ่อเฮียแล้วหน้ามาถูลูกอย่างเงี้ยวะไอ้สัส
ไม่มีไม่มีไม่มี
แบบคิดถึงไงแบบคิดถึงแบบโอ้ไม่ได้เจอนาน
ทำเลย คิดถึงก็ไม่ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
เอาจริง
กูจำได้ว่าพ่อกูไม่เคยสอนให้กูเหยียบตีนแรงขนาดนี้นะไอ้เหี้ย กูบอกเลยกูโดนตบหัวบิดอะไอ้สัส นี่ห้องนี้ ปึ๊บอุ้ย
ไอ้เหี้ยทิ้งกู
ตายเหรอใกล้ตายเหรอ
ไม่กูหวุดหวิดมากไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอ้า เดี๋ยว
เฮ้ยกูเจอกุญแจแล้วกูเจอกุญแจแล้วกุญแจ
เดี๋ยว
กุญแจอะไรกุญแจสองเหรอห้องไปทางขวา
สอง
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
และกูก็วนมาห้องคณิตศาสตร์เหมือนเดิมโอเค2 คูณ 2 2 2 4
ห้องนี้ใช่ไหมโอเค
เออนี่อะไรเนี่ย
3
เราขึ้นไปข้างบนไหมตี
พวกมึง
ดิ
พวกมึงจะขึ้นไปใช่ไหมกูจะได้แบบรันไปเลย
โอเคขึ้นไปข้างบน
โอ้ย
ผมแม่งสั่นแบบสั่นเลยไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดเสียงไม่สั่นแถวนี้แสดงมันไม่อยู่ข้างบนเว้ย
เอาจุดสั่นละ
วิ่งไปเลยแล้วกัน
หยุดสั่นละ
พ่อ
โอ้โหพ่อพ่อมึงไม่ให้สัญญาณเหี้ยเลยเหรอ
พ่อไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้
พ่อ
เอาเดี๋ยว
โอ้ทางตันเลย
เดี๋ยวตีแล้วกูก็เดินออกมาจนถึงตรงนี้ไอ้เหี้ยไม่ได้เข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ยประตูนี้คือประตูอะไรวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีทำอะไรไม่ได้
ฮะ ถ้าเกิดมันเปิดได้แล้วมันมีผีเสื้ออยู่ในนั้นประมาณอีกประมาณ6ตัวนี่กูโมโหเลยนะ
เออ
เหี้ย
ให้พวกกูวิ่งเล่นกับผีตั้งนานแม่ง
เราไปเก็บไอ้กุญแจ2นั่นก่อนดีกว่า
คือพ่อผมรู้ว่าพ่อป่วยแต่ว่าไปนอนก็ได้มั้ง
เฮียไม่ใช่พ่อกูไอสัตว์เสียมารยาท
พ่ออย่าลืมไป
มีการทางนี้ทางนี้
คือผีมันระบุตำแหน่งด้วยเสียงยากมากอะตัวเนี้ย
ดูแลแม่ที่อยู่บ้านเก่าด้วย
อ้าวไม่ใช่เหรอวะ
ว่า
เฮ้ยทางนี้การทางนี้
chapter 3ยากแล้วนะที่ระบุเสียงผีอะ
โอ้
ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไอ้ที่นี่ยากกว่าอีกเว้ยเพราะเสียงมันดัง
นี่
เอากูติด
เออนี่แหละ
<laughs> เมื่อกี้กูติดอยู่หน้าประตู
ไฮ
นึงนะ ก็ต้องใช้
ไอห้องแรกกูเปิดไว้แล้วไม่เป็นไรหรอกเข้าไปได้แต่กูเก็บ
ใช่แต่ว่าการขึ้นไปอ่ะมึงคิดด้วย ผีอ่ะ
ไม่คือเราขึ้นไปปุ๊บเราอยู่ในห้องคือมันไม่เข้ามาเลย
เสียงมันกำลังสั่น
เฮ้ยกูรู้แต่ว่า
มันกำลังใกล้เรา โอเคผีเดินเข้าไปข้างบน
โห
เฮ้ย
ก็มาดิไอ้เหี้ย
กำลังร้องไห้อยู่ด้วยนะ
เออเออเออ
สัตว์ มึงเศร้าเหรอ
ไม่ไม่ ไม่มันรู้สึกผิดไหมมันมีเมียน้อยทิ้งเมีย
ไอ้เหี้ย
ฮะมึงเศร้าเหรอไอสัตว์พวกกูเศร้ามากกว่าที่จะต้องมาอัดคอนเทนต์มึงเนี่ยไอ้เวน กูพยายามไล่หาอยู่นะ ไม่เจอฮะ เจอผีเสื้ออีกตัวนึง
จริงด้วยวะ
เหลือผีเสื้ออีก3 ตัวเจอผีเสื้อแล้วตัวนึง
โอเคกูมาแล้ว มาแล้ว
ตีเหลือพี่
เฮ้ย
เหลืออีก3ตัว
ตีมาเราต้อง รัน ตือตือตือเหี้ยอะไร
โอเคพร้อม เฮ้ยมันหายยัง
เอ้ยเจออีกตัวนึงเจออีกตัวนึง
กล้าวิ่งเลยกล้า
วิ่ง
วิ่งกลับ
โอ้ยเหี้ย
อะไร
กูตาย
แม่งเอ้ยพอพวกกูวิ่งออกไปครั้งนั้นแหละแม่งซูมแล้วผีแม่งขึ้นมาจากบันไดแล้วพวกกูก็ตายเลยแต่ว่าไอ้กล้าตายคนเดียวกูยังไม่ตาย
จริง
กูเก่ง
ผีมันกำลังเดินกลับไป
ไกด์มึงอยู่ข้างล่างข้างบนมึงบอกคนหน่อย
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนกูเก็บไปแล้ว2ตัว
ถ้าสมมติอยู่ไอ้กล้าถ้ามึงอยู่ข้างล่างมึงวิ่งหามุมห้องอะ ห้องโถงอะไอ้เหี้ยแม่ง กวนตีนอยู่ในมุมห้องเหี้ย
ตาย
ไอ้มึงตายใช่ไหม
โอ้
ไม่เกือบ
บ้านพ่อ
กู
เกือบ
กระทืบเท้าแรงงี้เหรอ
ไม่กูเจออีกห้องนึง
<laughs>
ไม่ออกไปจากชีวิตกูสักทีวะ
ก็กูลืม
ทำไมต้องมาอยู่แถวกูด้วยเนี่ย
พ่อเมื่อไหร่พ่อจะเลิกหลอกหลอนผมสักทีพ่อ
กูว่าในห้องนั้นน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งมันเป็นห้องที่ยังไม่ได้เปิดเว้ย โอ้ยเจออีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว ชั้นบนนี่แหละ
โอ้ยเหี้ย
ผีพ่ออยู่ข้างล่างผีพ่ออยู่ข้างล่าง
ไม่ทำไม
ผีพ่ออยู่ข้างล่างผีพ่ออยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนไอสัตว์
ผีอยู่ข้างบน
เมื่อกี้กูเห็นแม่งวิ่งลงข้างล่าง
โอเคกูเห็นพวกมึงละ
มันเพิ่งไล่กูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูว่า แป๊บนึงนะ
อุ้ย พวก
มันเหลืออีกตัวเดียวเลย
กล้ามากล้ามา
เดี๋ยวเราเดินมาแถวกูนะ
เอ้ยเหลืออยู่ตัวเดียวเอ้ยถ้าตัวเดียวเราอาจจะผ่านเลยก็ได้นะ
กล้าเราหาก่อน
เฮ้ยผิวกูผิวตรงกู
ไอ้กล้ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ย
เย้ เย้เย้
ไปแล้วกล้าเข้าไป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 กล้าเข้ามา โหสั่น
โอ้ยเชี่ยแม่ง stamina กูเกือบหมดไอ้สัส
ข้างบนมันเล็กมากเลยอ่ะผีมันเดินวนกลับมาเร็วมากเลย
เฮ้ย ถ้าลองคิดในแง่ดี
เฮ้ยไกด์เอาจริงว่ากูรู้สึกว่าห้องข้างบนอะ ห้องข้างบนหมดแล้วว่ะกูว่านะกูรู้สึก
ไม่
กูเก็บในห้องมาหลายห้องแล้วนะ
ถ้ามึงลองคิดในแง่ดี ถ้ามึงลองคิดในแง่ดีนะไอ้เหี้ยเกมมันอาจจะกวนตีนโดยการที่แบบ เอาผีเสื้อไป ซ่อนอยู่ในตู้ไง ตู้ชั้นสองอะ
เออว่ะ เป็นไปได้อยู่นะ
จริงเหรอ ไม่ผิด
เพราะมันเหมือนแบบชั้นแรกอะมันเหมือนหลอกเราเว้ยแต่ชั้นสองมันอาจจะมีผีเสื้อตัวสุดท้ายอยู่ก็ได้
เพราะว่าชั้นแรกเราแอบซ่อนในตู้แต่ว่าผียังฆ่าเราได้อยู่ใช่ปะล่ะ
อือฮึ
แสดงว่าชั้นสองมี
ซึ่งมันจะมีตู้ไว้ทำไมอะ
ซึ่งแม้มันจะมีตู้ไว้ทำไมอ่ะไม่งั้นตู้มันจะให้เปิดทำไมอ่ะ
ตามมากล้า โอ้สั่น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 
ผีแถวกูนะ
ยังไงตี
เดินมาแถวกูละเดินมาแถวกูละเดินมาแถวกูละ
เอาเลยปะนะ โอเคไปกล้าวิ่ง
ร้องไห้ตรงหูขวากูเลย
มันซูมกล้ามันซูมมาหาพวกเรา เข้าเข้ามากล้าเข้ามา อุ้ยเหี้ย เป็นยาแดงผ่าแปดเลยมึง
ตรงนี้ไม่มีฮะ ตู้
กุญแจขี้สาม
ล็อกเกอร์ไหนที่เปิดไปแล้วนั่นคือล็อกเกอร์ที่กูหาแล้วนะไม่มีนะ
ล็อกเกอ ร์นี่คือเปิดแล้ว
กล้ามา
ผีแถวกูผีแถวกู มันเดินกลับมา
ข้างหน้า
มันเดินกลับมาแถวกู
ไปเลยกล้า กล้ากล้ากล้ามันมากล้าเข้าห้องเข้าห้องนี้
ป้ากูแตก
สูบมีปะเฮ้ยกูบักผีอยู่อ๋อไม่มีไม่รับบักไม่ได้แล้ว
ไม่รู้
บอกไม่ได้แล้วเว้ยมันเดินกลับมาทางกูละ
มึงตู้ไอ้ตู้ที่ว่ากูเปิดข้างหน้ามีไหมตี
เดี๋ยวดูให้ ไม่มี
ว่าจอกูสว่างแล้วนะ
ไอ้เหี้ยผีไม่อยู่ข้างล่างเลยกูแตก
อยู่ข้างล่างเหรอ
เออไอ้เหี้ย
โอเคสบายหมูละ
กูกำลังหลงทางอยู่ข้างล่างอยู่ว่ากูจะขึ้นไปยังไงดี
เบิกเนตรสิวะ มันห้องแต่ไม่น่าเอาผีเสื้อเข้ามาแอบพร้อมกัน
เอ้ากูเข้าห้องแล้วไอ้หลอกกูได้ไงไอ้ผีแค่นี้ คนตีนละ
มันอยู่ชั้นบนใช่ไหม
คนตีนเหรอ
มึงตายอ่ะ
เฮ้ยพวกมึง
ใช่
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
แอบอยู่ข้างล็อกเกอร์ไอเวน
เฮ้ยไอ้เหี้ยผ่านเลย
ว่าแล้วมันต้องกวนตีน
ไม่ได้ในล็อกเกอร์แต่มันข้างล็อกเกอร์
เฮ้ยผ่าน โอ้ยเหี้ย้
โอ สวย Jesus
ว้าวจบแล้วใช่ไหม
โอ้โหแตก
เย้ตบมือ
ยังไม่จบไอ้ฮะ
ยัง ยังไอ้สัตว์
เอา
เฮ้ยมึงว่าบ่อน้ำนี่ตกลงไปนี่มันจะโดนจัมป่าวะ